Yamaha NMAX TechMAX ของแต่งมาแล้วนะจ๊ะ นี่นะครับผมเริ่มต้นเลยกับเซ็ตวัยรุ่นโคตรเฟี้ยว ขาตั้งข้าง CNC นะครับผมนี่ ขนาดเท่าเดิมนะครับผมแล้วก็เป็นงาน CNC billet นะครับกัดขึ้นรูปนะครับของงาน CRRACING ตรงรุ่นนะใส่กับ Yamaha NMAX TechMAX ได้เลย และ Yamaha Grand PIRANHA Hybrid นะครับผมขนาด 7 นิ้วหล่อๆแบบนี้เลยสวยๆนะท่านผู้ชม มีหลายสีนะครับผมเดี๋ยวจะแพนภาพให้ดู บอกเลยว่าใช้งานได้นะครับผมนี่ให้ดู นี่เตะง่ายนะ ไม่พูดเล่นนี่ เตะโชว์เลยเบิบจุดเกี่ยวนะครับ ไม่ได้ยื่นออกมาจากตัวรถ แต่ว่าจะมีการจับในช่วงของตัวสไลด์นะครับนี่ตัวสไลด์นี่ มันจะผ่านร่องตัวสไลด์ของชุดสีพอดีเลยนะครับ ใช้สปริงเดิมติดตั้งแทนได้รันได้เลยนะครับ สียังไงก็ฝากด้วยละกันสำหรับ CRRACING ขาตั้ง billet This is original design ต้อง CRRACING เท่านั้นครับ ไป